สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนไปอัปเดต วันนี้อาจารย์ขอส่งกำลังใจให้กับชาวเชียงราย ให้กับมูลนิธิต่างๆ ที่เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะคะ ขอให้ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ทุกคนปลอดภัยด้วย เพราะว่าดูข่าวแล้วแบบ <laughs> อ่ะ มา เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณใน หนึ่งถึงสิบหก ตุลาค่ะ มากันที่วันพฤหัสวันพฤหัสค่ะ เรามาดูกันซิว่าวันในวันพฤหัสนี้ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ แล้วก็ เป็นสถานการณ์ที่หนึ่งแค่ในวันที่หนึ่งถึงสิบหก ตุลาเท่านั้นนะจ๊ะ เออ มา มากันในวันพฤหัสบดีค่ะ ขอดูไพ่ของคุณก่อนแล้วก็อย่าตกใจไปเพราะว่าอาจารย์มีปัญหา <laughs> ในเรื่องของใช้ไมโครโฟนได้แล้วทีนี้ช่วงใช้ไมโครโฟนได้แต่ดันใช้รีโมทกดไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปกดที่หน้าจอ เดี๋ยวจะหาวิธีเอาว่าจะกดยังไงที่อาจารย์จะได้ไม่ต้องลุกไปกด เปิดมาเจอหน้าอาจารย์เดี๋ยวจะตกอกตกใจกันซะเปล่าๆนะจ๊ะ อ่ะพระรหัสจ๋า เรามาดูกันซิว่า โอ้ The Devil เลยเหรอ อืม ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาข้างตัวเลยนะคะ เป็นคนใจบุญเนาะ เป็นคนใจบุญ แบะแปลกจังไพ่พระขึ้นมากับไพ่ของไพ่พระสังฆราชขึ้นมากับไพ่เดวิล เป็นไพ่กรรมเลย อ่า โอเค ได้เงินก้อนโตมาไหมคะ ได้เงินก้อนโต มีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตนะพฤหัส อ่ะ มากันที่การงานการเงินก่อนชีวิตโดยรวมๆก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นห้าไม้เท้า ชีวิตช่วงนี้มีความสับสนวุ่นวายใจกับเรื่องราวบางอย่าง หรืออาจจะเป็นงานก็ได้ที่เกิดความขัดแย้ง หรือเกิดการ หรือเกิดการทำงานที่มันไม่ค่อยราบลื่นราบเรียบนักนะจ๊ะ การทำงานของคุณเนี่ยแต่งานดีงานดีเงินดีก็ระวังไปข้องเกี่ยวกับคนที่การถูกหลอกถูกโกง หรือคุณไปมุ่งมั่นกับอะไรบางสิ่งบางอย่างความเชื่อความหลงงมงาย ไปข้องเกี่ยวกับคนไม่ดี การเสพติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง อืม อย่างไพ่ใบนี้มันมองถึงคนที่อาจจะมีอาจจะแบบไปเชื่อเป็นความเชื่อ หรือไปเจอคนไม่ดีก็ได้คนสาย dark dark นะ หน้าตาเขาดูดีอาจจะไปเกี่ยวข้องกับทหารตำรวจราชการก็ได้ หรือใครก็ได้ที่เข้ามาพัวพันกับคุณ หรือการถูกหลอกถูกโกง อ่า ถูกหลอกให้เชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ไพ่การงานช่วงนี้ค่ะ The Emperor เนี่ยบางบางคนเนี่ยจะได้โชคลาภจากการทำงาน อาจจะได้เงินพิเศษ เงินก้อนโตๆเงินเป็นแสนเลยนะ จากการทำงาน แต่มันมาอาจจะไม่ถูกต้องอาจจะเป็นการยัดใต้โต๊ะก็ได้นะ <laughs> เออเอาได้งานตัวงานนี้มาก็ยัดใต้โต๊ะสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคนรักๆที่คุณจะต้องไปเจอไปเจออารมณ์ประมาณนี้ คุณสามารถที่จะควบคุมหรือ control กับสถานการณ์ต่างๆได้ดี ช่วงนี้การเงินดีชีวิตดีแต่ว่า ให้ระมัดระวังคำพูดจะไปมีปัญหามีอุปสรรค หรือบางคนอาจจะไปมีปัญหากับคนที่คนในเครื่องแบบได้เหมือนกัน คนที่ใหญ่ๆโตๆหน่อยคนในเครื่องแบบนะคะ คนรอบข้างส่วนใหญ่เนี่ย จะมีปัญหากับคนรอบข้างมากกว่าลำพังตัวคุณเองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ เป็นคนใจบุญนะคะ ไพ่มองถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่มองถึงสัญชาตญาณไม่ว่าช่วงนี้สัญชาตญาณคุณจะบ่งบอกว่าอะไร มีความรู้สึกถึงความแม่นยำมากๆ ให้เชื่อในสัญชาตญาณเชื่อในเซนส์เชื่อในความคิดของตัวเอง ว่าเราคิดแบบนี้ นั่นแหละสัญชาตญาณจะมาเตือนอะไรคุณ ในบางสิ่งบางอย่างมีคุณกำลังตัดสินใจหรือว่ากำลัง ในใจอ่ะมันมีความทุกข์อยู่นะ ในใจมีความกังวลกับบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ เหมือนทำก็ไม่สบายใจไม่ทำก็ไม่สบายใจ ลักษณะแบบนั้นแต่คุณน่ะเป็นคนก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะดูเงียบก็จริงดูเงียบดูสุขุมก็จริงแต่อย่าให้แรงเพราะว่าถ้าแรงก็สุดยอดเหมือนกันนะคะอืมการงานดีชีวิตดีแต่มี The The Devil นี่แหละเป็นไพ่ของของอะไรบางสิ่งบางอย่าง อ่าถ้าในบางคนถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ระวังการไปดีลกับคนที่มีเจ้าของหรือตัวคนเองมีเจ้าของก็ตามนะคนเข้ามาพัวพันเยอะนะจะบอกว่ารอบตัวมีแต่คนเข้ามาพัวพันกับคุณนะคะระวังในเรื่องของความพัวพันที่มากเกินไปหรือคนยุ่งเข้ามายุ่งยุ่งเข้ามายุ่งกับชีวิตคุณมากเกินไปมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะมีการตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากค่ะ การตัดสินใจที่ทำก็ไม่ได้มีความสุขไม่ทำก็ไม่ได้มีความสุขเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคุณก็ลองคิดดูว่า ควรจะทำหรือไม่ทำดีคุณรู้คุณรู้คุณมีเหตุและผลคุณรู้คุณทำเพื่ออะไรคุณไม่ทำเพื่ออะไรคุณรู้อยู่แก่ใจตัวคุณเองค่ะอืม ช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของการเงินอีกนิดนึงการเงินเนี่ยมันมีเงินเข้ามาก็จริงมันมีเงินเยอะๆเลยนะแต่ค่าใช้จ่ายก็เยอะตามมาเหมือนกันนะค่าใช้จ่ายก็หลากหลายเหมือนกัน บางคน <coughs> เตือนถึงบางคนที่แบบไปหลงงมงายบางคนอาจจะแบบติดพนันปะติดการพนันไหมติดเซ็กติดเรื่องเรื่องอะไรสิ่งที่ลุ่มหลงงมงายเอ่อหรือคนโดนของก็ได้อาจจะเหมือนแบบคนโดนของก็ได้นะจ๊ะพฤหัส ในเรื่องของ ชีวิตช่วงนี้ให้ใช้อย่างที่บอกให้ใช้คุณคุณเป็นคนมีครูบาอาจารย์นะไพ่ของเดอะไฮไพ่พระเนี่ยคุ้มครองคุณอยู่ไม่ว่าคุณจะทำบุญด้วยอะไรก็ตามมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุ้มภัยให้กับตัวคุณเองอยู่แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มภัยได้ก็จริงแต่การตัดสินใจในการพูดหรือการกระทำของคุณมันก็ต้องมีสิ่งนี้ร่วมด้วยนะคะเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา <laughs> อารมณ์นี้ นะจ๊ะอ่ะไปเรื่องของความรักค่ะโอเคไหมเรื่องของความรักเนี่ย ดูเหมือนคุณอาจจะไปพัวพันอย่างที่บอกไปพัวพันพัวพัวพันกับคนมีเจ้าของหรือคนมีเจ้าของมาชอบคุณหรือความรักที่เขาอยากอยู่ตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณมีสตางค์ไหมคุณมีฐานะไหมคุณเปย์เขาไหมอืมแล้วก็มีคนที่มีคนมีเจ้าของมาชอบตัวคุณเองมีเจ้าของแล้วก็ตามมีเด็กมาชอบมีคนรอบข้างมาชอบมีใครใครๆก็ชอบฉันอะไรอย่างเงี้ยดูมีเสน่ห์เสน่ห์นั้นอาจจะมาด้วยความมีน้ำใจของคุณด้วยความช่วยเหลือของคุณหรืออะไรก็ตามอ่ะบางคนเสน่ห์มันไม่ได้มาจากหน้าตาสวยงามเท่านั้นบางทีก็มาจากจิตใจที่ดีมีความเมตตาปราณีกรุณามีน้ำใจให้กับคนอื่นนั่นก็คือเสน่ห์ของคนทุกๆคนอ่านะจ๊ะเรื่องของความรักมองถึงสถานการณ์ความรักบางความรักที่เราก็รู้สึกไม่แฮปปี้จะเลิกก็ไม่ใช่จะไปต่อก็ไม่เชิงเออบางทีก็อยากจะตัดใจหรือตัดความรู้สึกนั้นออกไปจากตัวคุณเองเหมือนกันแต่มันตัดได้ไหมล่ะอารมณ์ของความอะไรอาวรณ์อารมณ์ของความลุ่มหลงกับอะไรบางอย่าง แต่คุณเองเนี่ยนะไม่ให้ใครมาควบจริงๆคุณรู้ทุกอย่างนะเป็นคนที่ฉลาดมากเป็นคนที่ควบคุมคนอื่น บางคนก็ดีลกับราศีเมษราศีมังกรราศีพฤษภ ธาตุดินพฤษภกับมังกรน้ำก็มีมา เนืองเนือง อืมไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดๆในเรื่องของความรักก็ตามคุณสามารถจะเอาอยู่เขาเรียกว่าคนที่มีอำนาจในการ control ความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นี้รู้หมดบางครั้งรู้หมดรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องในความสัมพันธ์มันอยู่ที่คุณว่าคุณจะทำยังไงตัดสินใจยังไงเท่านั้นการที่คุณไปพัวพันกับคนมีเจ้าของแล้วก็คนที่มาชอบเนี่ยให้ระวังคนที่มาชอบเขาอาจจะไม่โสดเขาอาจจะมาเพราะพึ่งพาพึ่งพิงคุณอาจจะเป็นเงินคุณอาจจะมาพูดจาให้คุณช่วยเหลือก็ตามนะจ๊ะก็ระมัดระวังไว้ อืม ไพ่ของห้าไม้เท้าเป็นพลังงานหลัก ห้าไม้เท้าบางครั้งมันมันความรู้สึกของคุณมันตีกันอยู่นะ มันอยู่กึ่งกลางมันอยู่กึ่งกลางบางทีคุณสับสนในใจคุณเกิดในอารมณ์สับสนอลหม่านตีกันในความคิดตีกันในใจไปหมดเลยในความกับในด้านของความรักพยายามพยายามจะหยุดพยายามจะเดินออกมาแต่พอใจอีกอันนึงมันก็พยายามจะเข้าไป อ่ะคนโสดล่ะเป็นยังไง คนโสดทั้งเบื่อทั้งหน่ายเออคนโสดค่ะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีมีภาวะที่ต้องรับผิดชอบเยอะค่ะคนโสดเนี่ยไม่เอาความรักหรอกค่ะเบื่อหน่ายกับสิ่งรอบข้างเบื่อหน่ายกับภาระที่มีอยู่ภาระของคุณมีเยอะนะเต็มบ่าเต็มไหลเลยภาระที่มีอยู่แต่ถามว่าจะผ่านพ้นไปได้ไหมผ่านพ้นไปได้คุณเป็นคนที่มีภาระเยอะแต่คุณคุณเก่งคุณมีความสามารถมากพอที่จะจัดการเรื่องราวต่างๆคนโสดไม่อยากได้ความรักค่ะ อยากได้เงินมากกว่าค่ะชีวิตคุณเนี่ยโมโฟกัสเรื่องเงินมีเงินจับจ่ายใช้สอยสบายมือมีชีวิตที่เหมือนเหมือนชีวิตฉันก็อัตหิอัตโนนาโถวะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนตัวคุณเองก็ลำบากยากเข็ญมามากแล้วเพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็อาจจะแบบอาจจะ อาจจะไม่ได้อยากจะยุ่งเรื่องของความรักนะอืมมีความรู้สึกว่าในใจของคุณเนี่ยชีวิตฉันก็ลำบากมาพอแล้วก็ไม่อยากจะไปเอาใครมาลำบากเพิ่มหรือไม่อยากจะเอามีภาระมาเพิ่มใส่ตัวคุณเอง <laughs> อยู่คนเดียวสบายอารมณ์นี้อ่ะไปกันที่รักรักฐานะไม่ชัดเจนค่ะ ฐานะไม่ชัดเจน มันมีความรักอยู่ตรงนี้ค่ะแต่ว่ามีความรักแต่ไปไม่ได้หรอกคุณรู้อ่าคุณอาจจะแอบรักใครสักคนหรือแอบชอบใครหรือแอบมีใจให้กับใครก็ตามเนี่ยนะคือคุณรู้ล่ะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้สามารถที่จะเป็นจริงได้แหละเพียงแต่คุณก็ก็มันตัดไม่ขาดไงคือเรารักใครสักคนเรารักเขาเราก็อาจจะไม่ต้องการอะไรเราอาจจะไม่ได้อยากได้อะไรเราอาจจะไม่ได้ต้องการ อะไรมากนักนึกออกไหมแต่ว่าเรามีความสุขในการที่เราได้รักเราได้ให้เราได้ได้มีความสุขตรงนี้เราไม่ได้อยากได้สถานะเพราะเรารู้อยู่ว่าสถานะนั้นมันอาจจะไม่คู่ควรสถานะมันมันไม่โอเคนะคุณมีความสุขของคุณได้คุณคุณก็อยู่แบบนี้แหละอยู่แบบที่เป็นอยู่นี่แหละค่ะอืม อ่ารักซ้อนรักสามเศร้าเป็นไงรักซ้อน ครอบครัวคุณมีความสุขดีนะ รักซ้อน ใครบางคนในที่นี้มีครอบครัวแล้วมีลูกสองคนบางคนในในสิ่งที่เป็นรักซ้อนคุณอาจจะยอมรับในรักที่มีอยู่ หรือคนที่เขาอยู่ตรงนี้เขาก็ยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่ค่ะก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่มันมีแรงมันมีแรงของกรรมเก่าที่ทำให้คุณได้ยื้อได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวกันค่ะเพียงแต่ว่าเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันไปนานๆเพียงแต่ว่ามัน มันเป็นสถานะที่ไม่โอเคสักเท่าไหร่อ่ะรู้สึกมันไม่ไม่เป็นที่หนึ่งไหม เออไม่เป็นที่หนึ่งไหม อืมคุณอาจจะเป็นคู่กรรม คู่กันแต่เป็นคู่กรรมคู่กรรมที่เราไม่สามารถแยกจากกันได้แต่เราอยู่เราก็มีแผนในใจที่เราต้องคิดเราต้องทบทวนหรือเรามีปัญหากันอยู่ตลอดเนืองๆมันมีความไม่ชัดเจนในตรงนี้สิ่งที่ชัดเจนคือฉันรักเขาฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเขาอยู่กันเพราะความผูกพันการเป็นครอบครัวต้องทนอยู่บางทีจำยอมจำเจจำทนแล้วก็จำใจอยู่แต่อยู่แบบมันตัดกันไม่ขาดอ่ะใช่มันตัดกันไม่ขาดมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ทำให้คุณสองคนที่ต้องอยู่ตรงนี้จะเลิกก็ไม่ใช่จะรักก็มันไปได้นะมันไปได้แบบ ถ้าถ้าคิดแล้วปล่อยวางได้ในบางสิ่งบางอย่างมันก็สามารถไปได้ แบบเดี๋ยวทะเลาะกันบ้างเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปถ้าอยู่ในรักซ้อนถ้าอยู่ถ้าอยู่ในรักซ้อนจริงๆคุณรู้รู้ทุกอย่างละคุณรู้แต่ว่าคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เท่านั้น เป็นตัวคุณเองที่จะตอบได้ว่าคุณจะทำยังไงคำตอบอยู่ที่ตัวคุณหมดแล้วคุณไม่ใช่คนที่คุณไม่ใช่คนโง่คุณเป็นคนฉลาดมากนะเพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์คุณมีสติในการคิดในการไต่ตองแต่บางทีสติของคุณคุณอาจจะมองในสิ่งที่มองในด้านเดียวก็ได้ เวลามองอะไรตั้งสติดีๆเรามองในหลายๆด้านนะคะมองถึงความเป็นจริงที่คุณเผชิญอยู่มองถึงความเป็นจริง ที่คุณไอ้นี่อยู่แล้วก็ให้ระวัง ระวังในเรื่องของสิ่งดักๆอย่างหนึ่งว่าถึงจะมีบุญเก่าถึงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ระวังคนทำของใส่ด้วยนะคะระวังด้วยนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปฉันบอกด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ